สังคมเลวเพราะคนดีอ่อนแอพิสูจน์ท้งหลายสมัยใดพวกโจรมีกำลังสมัยนั้นพระราชาย่อมเสื่อมกำลังคราวนั้นทั้งพระราชาเองก็หมดความผาสุกที่จะเข้าไปในออกนอกหรือที่จะออกคำสั่งไปย,ยังชนบทชายแดนถึงแม้พวกพราหมณ์และขา้าดีก็หมดความสะดวกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะอํานวยการงานนอกเมืองข้อนี้เป็นฉันใดพิสุทั้งหลายสมัยใดพวกพิสุเลวรามมีกําลังสมัยนั้นหมู่พิสุผู้มีศีลเป็นที่รักย่อมเสื่อมกําลังคราวนั้นหมู่พิสุผู้มีศีลเป็นที่รักจําต้องเป็นผู้นั่งนิ่งเงียบเชียบอยู่ในท่ามกลางสงหรือถึงกับต้อง ไปอยู่ตามชนบทชายแดนฉันนั้นเหมือนกันพิสูจ์ทั้งหลายข้อนีย้ย่อมไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลายไม่เป็นไปเพื่อความผาสุกแกมหาชนเป็นความเสียหายแกมหาชนเป็นอันมากและไม่เป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและทั้งมนุษย์ทั้งหลาย พิสูจนทั้งหลายสมัยใดยพระราชามีกำลังสมัยนั้นพวกโจรย่อมเสื่อมกำลังคราวนั้นทั้งพระราชาเองก็มีความผาสุกที่จะเข้าในออกนอกหรือที่จะออกคำสั่งไปยังชนบทชายแดงแม้พวกครามและขบดีก็มีความสะดวกที่จะเข้าในออกนอกหรือที่จะอำนวยการงานนอกเมืองข้อนี้ชันใด ิสูตทั้งหลายสมัยใดยมูกษัตริย์ผู้มีศินเป็นที่รักมีกำลังสมัยนั้นพวกพิสูตเลวทรามย่อมเสื่อมกำลังคราวนั้นพวกพิสูตเลวทรามจำต้องเป็นผู้นิ่งเงียบเชียบอยู่ท่ามกลางสงฆ์หรือเป็นพวกที่ต้องหล่นไปเองฉันนั้นเหมือนกันพิสู์ทั้งหลายข้อนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลาย ให้มหาชนมีความสุขเป็นความเจริญแก่มหาชนเป็นอันมากและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายกราบสาธุ